ตำบลบางกระแจะเนี่ยมันเป็นตำบลที่อยู่ติด แม่น้ำแควน้อย ซึ่งมันมีแก่งหลายจุดนะฮะแล้วก็มีที่พักที่เป็นรีสอร์ทหลายแห่ง แล้ว นอกจากรีสอร์ทแล้วก็จะมีบ้านผู้คนนะแล้วแต่ละปีเนี่ยมันจะมีเด็กที่จมน้ำ เด็กและเยาวชนที่จมน้ำ อยู่บ่อยคำว่าบ่อยเนี่ยก็หมายความว่า ทั้งประเทศเลยค่ะจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย เป็นอันดับที่1ตัวเลขของคนที่จมน้ำคือเดือนละ4คน นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอยากจะ ส่งเสริมทักษะการเอาตัวรอดในน้ำให้กับเด็กฮะเราก็เริ่มจากการไปที่โรงเรียนบ้านบางกระแจะคุยกับครูครูก็บอกว่ามันไม่มีหลักสูตรพวกนี้ฮะ เราก็เริ่มคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะ ปูพื้นทักษะนี้ได้ พยายามหาเรื่องของครูฝึกมา ด้วยตัวเองเนี่ยหาไม่ได้เราก็เลยติดต่อประสานงานไปกับช้าง ที่ทำเพจเปลี่ยนอยู่ดีนี่แหละ ช้างก็บอกว่าตัวเขาเองมีแนวคิดที่พอดีก็เลยแนะนำว่ามี ครูจิตอาสาอยู่ทีมหนึ่ง ที่เรียกว่าชมรมกู้ชีพทางน้ำประเทศไทยอะค่ะพร้อมที่จะ มาช่วยเหลือจากนั้นมาเราก็เริ่มทำเริ่มประสานงานแล้วก็หาผู้บริจาคที่จะ ให้การดำเนินงานนี้เกิดขึ้นค่ะทำให้เรารู้สึกว่าการฝึกครั้งนี้ไม่เพียงประสบความสำเร็จในเรื่องของสอนน้องว่ายน้ำแต่ยังทำให้อาสาสมัครนะฮะมีความรู้เป็นที่พึ่งของเรามากขึ้น เราก็เลยมองว่าในอนาคตเนี่ยค่ะทีมที่ฝึกในครั้งแรกเนี่ยสามารถพัฒนาตนเองไปในขั้น Advanced เพื่อจะทำให้เขาเนี่ยสอนเพื่อนสอนน้องได้ในอนาคตค่ะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีผู้ที่ช่วยเหลือเราทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่ ทีมแรกเลยก็คือผู้ฝึกจากชมรมกู้ชีพทางน้ำประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ผู้บริจาคที่ทำให้เรามีงบประมาณในการมาใช้จ่ายในงานนี้นะคะ โรงทำพึ่งหวานรีสอร์ทที่อนุเคราะห์ให้เราใช้สระว่ายน้ำนะคะ โรงเรียนบ้านบางกระแจะที่ช่วยพานักเรียนมานะคะ มูลนิธิกู้ภัยการที่เอาอส.มาฝึก เพื่อจะมาช่วยอีกทีและสุดท้ายก็คือพี่ช้างพี่กินแล้วก็ฝนนะคะที่อยู่ที่เพจเปลี่ยนอยู่ดีที่ช่วย ดึงทุกคนที่มีส่วนร่วมนะ มาช่วยให้กิจกรรมเกิดขึ้นค่ะแล้วก็กำเบิกฟาร์มก็ขอขอบคุณผู้บริจาคทุกท่านเลยฮะที่ได้ช่วยสนับสนุนทั้ง กำลังเงินกำลังกายความคิด สมองทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะเพื่อให้เรามีวันนี้ ที่เกิดขึ้นเป็นจริง คือพี่เชื่อว่าความฝันทุกคนมีนะ แต่ฝันคนเดียวเป็นจริงไม่ได้ฮะ ฝันแล้วมีคนอื่นช่วยฝันฮะแล้วช่วยเดินไปสู่ความจริงได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้รู้สึก ยินดีเป็นเกียรติ แล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆคงจะใช้ชีวิตที่ปลอดภัยขึ้น แล้วก็ไม่กลัวในการที่จะลงไปในน้ำแล้วก็เผื่อมีโอกาสจะได้ช่วยชีวิต คนอื่นได้บ้างนะครับ แล้วก็ ทุกคนจะได้ใช้ชีวิตในอยู่กับริมน้ำอย่างมีความสุข
ความคาดหวังของเราก็อยากจะให้ชุมชนเด็ก และสังคมในพื้นที่นะครับ ที่มีแหล่งความเสี่ยงแม่น้ำลำคลองพวกนี้นะครับ มีทักษะ การลอยตัวว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด รวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำที่ถูกวิธี เพื่อลดสถิติของเด็กจมน้ำ เด็กๆจะได้รับทักษะเพื่อให้เขาได้มีการลอยตัวว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดที่ถูกวิธีเพื่อลดการเสียชีวิตจากการจมน้ำนี้ นะครับ ในอนาคตชมรมกู้ชีพทางน้ำประเทศไทย อยากให้ผู้ใหญ่ เล็งเห็นนะครับ ความสำคัญ ของการที่จะให้เด็กไม่เสียชีวิตจากการจมน้ำในแหล่งชุมชนที่มีความเสี่ยงฝาก ผ่านเพจเปลี่ยนอยู่ดีถึงผู้ใหญ่นะครับ ให้มีการฝึกนะครับ อบรม เด็กลอยตัวว่ายน้ำเพื่อชีวิตรอด เพื่อให้นะครับ สังคมนะครับ พื้นที่แหล่งชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ความเสี่ยงมีความปลอดภัยฝากด้วยนะครับ ให้เรานะครับช่วยกันในทางเชิงการป้องกัน นะครับ เพื่อไม่ให้เด็กไทยเราได้เสียชีวิตจากการจมน้ำนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ยังเชื่อว่าไม่ใช่แค่ที่กาญจนบุรีอย่างเดียว ความเสี่ยงของน้องๆที่เป็นวัยเด็กนะครับ ก็ยังมีความเสี่ยงกับการ ประสบอุบัติเหตุทางน้ำดังนั้น สิ่งสำคัญคือ จะทำยังไงให้น้องๆเหล่านี้เนี่ยได้เปลี่ยนอยู่ดีเริ่มต้นจาก มีความรู้ความเข้าใจและรู้จักการประเมิน ความเสี่ยง ในกรณีที่น้องๆจะต้อง อยู่กับน้ำลงไปเล่นน้ำหรือประสบ เหตุทางน้ำอะไรเหล่านี้เนี่ยทำให้น้องได้ ตั้งสติแล้วก็มีหลักคิดในการที่จะเอาตัวเองรอดหรือในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญที่เราเน้นย้ำกับน้องๆคือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นแค่การเริ่มต้นนะครับคงไม่ใช่ เราไม่อยากให้น้องรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเป็นแล้วเก่งแล้วแล้วไป สู่การเล่นน้ำที่ธรรมชาติที่มีน้ำหลากไปเลยคงไม่ใช่เราก็จะเตือนน้องๆว่า วันนี้เป็นแค่การเริ่มต้นแล้วถ้าน้องอยากจะเก่งขึ้นกว่านี้อยากจะมีทักษะที่ดีกว่านี้ก็ต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้กันไปพัฒนากันไปนะครับซึ่งเราก็ได้คุยกับทาง ชมรมกู้ชีพทางน้ำนะครับว่าเราอยากให้ได้มา ตอกย้ำมาเน้นย้ำกับน้องๆอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราคงประสานงานกับทางโรงเรียน บ้านวังกระแจต่อว่าน้องๆที่มาฝึกกับเราใน2วันนี้เนี่ยอยากจะพัฒนากับเราต่อไปจำนวนกี่คนแล้วเมื่อไหร่นะครับเราก็จะมาเน้นย้ำเรื่อยๆเท่านั้นยังไม่พอเราก็มองว่าจริงๆแล้วประเทศไทยหลายๆพื้นที่ก็มีความเสี่ยงลักษณะแบบนี้อยู่นะครับก็เราก็คงจะขยายพื้นที่ในการทำกิจกรรมสอนน้องว่ายน้ำเนี่ยขยายออกไปนะครับซึ่งเป้าหมายของเราคือให้น้องรู้จักความปลอดภัยในการทำกิจกรรมทางน้ำและสามารถ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำในเบื้องต้นได้นะครับอันนี้เป็นโจทย์หลักของเราเราคงไม่ได้ คาดหวังว่าน้องจะต้องว่ายน้ำเก่งว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำสวยคงไม่ใช่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะร่วมกิจกรรมกับเราหรือมีพื้นที่ไหนที่เพื่อนๆมองว่ามีความเสี่ยงที่ เด็กๆเยาวชนของเราจะเสี่ยงกับการประสบเหตุทางน้ำหรืออยู่ใกล้ริมน้ำแล้วจะมีความน่ากลัวอะไรบ้างเนี่ยก็แจ้งมาที่เราได้ครับเราก็จะมา พิจารณาที่จะเอาหลักสูตร สอนน้องว่ายน้ำเนี่ยไปช่วยให้ความรู้ความเข้าใจกับน้องๆในพื้นที่ต่อไปนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับชมรมกู้ชีพทางน้ำประเทศไทยนะครับ กำเบิกฟาร์มแล้วก็เพจบัฟฟี่บัฟฟี่ พึ่งหวานรีสอร์ทที่ให้เราได้ใช้สถานที่สระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ โรงเรียนบ้านวังกระแจะนะครับที่นำน้องๆมาเข้าคอร์สอบรมของเรา แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ ชมรมอาสากู้ภัย กาญจนบุรีนะครับที่ส่งตัวแทนเข้ามาร่วมเรียนรู้เพื่อพี่ๆจะได้ไปเป็น คอยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไปนะครับสำคัญที่สุดคือขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทางเพจเปลี่ยนอยู่ดีนะครับที่ ทั้งสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจสนับสนุนทั้งงบประมาณแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้เราสามารถดำเนินกิจกรรม 2 วันนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็สำหรับกิจกรรมสอนน้องว่ายน้ำครั้งต่อไปจะเป็นที่ไหนอย่างไรก็ฝากเพื่อนติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ